เรานอนไปกันได้
ป้าไปจุมาแต่คำๆอะ
เอามาเสื้อ
สบายดีทุกคนสบายดีตอนแรงๆเด้อ <laughs> แรง
แดงคำ
แรงค่ำเราจนสิ5 โมงอะพากันมาซ่อน
4:30
4 โมงครึ่งเนาะพากันมาซ่อนลูกฮวก
แต่ลาตอนนี้เนาะ
ซ่อนลูกฮวกว่าซั่นดิซ่อนลูกออด
มันมา ที่ไปล่ามันมีอันทางอันนั้นนะน้องดูมันว่าที่ไหน
น้องดูตะลุมมาตะเลิง
แม่จันก็มา เขาเจ้ามาซ่อนแล้วเนาะเขาเจ้าได้ไล่แล้วเขาก็เลยมา
ทำบ่มัดเลยว่าเฮาเอานี่ซุปเซอร์แล้วมัดกำมัน
อู้มือนั้นไทยบางล่วงมาเอาเข้าแล้วเข้าอัน
เอาอยู่ที่ว่า
เข้ามาถามว่าเอาอยู่เสือเอาอยู่พลม่วงต้องเป็นน้องนี้แหละ
จำบ่แม่นน้องทางแบ้ง น้องทางแบ้งก็มีก็
แม่น่ะ
ปีนั้นเฮาไปซอกเป็นที่ตายเนาะจันเนาะ ไปฮอดน้องทางแบ้งไปฮอดที่เดือกับอีเฟนตากับบ่แม่นเนาะ
เอาซ้ำนี้เลยเนาะ
อะไรเอาเข้าทางไหน
ไปเข้าข้างในแล้วดิ
ไล่คือบ่เครียดเนาะ มันตีนแห้เท่านี้วะ เออจะหัดตูดออกนะ
ตัวเอาตัวออกไม่ตัวเนี่ย
กำลังแปลงด่างอยู่
มันเป็นตีนแห่กัน
มันเข้ากวดเลยนี่เนาะ
มันตีนแห่แคบเด้
สิได้อยู่บ่เนาะ
ได้ ไปจังเอาครีมมันนี่ เอาแค่มันนี่
เบิ่งบอนเอาอันมาใส่นี่กับคุณคุเลยได้
จะตั้ง นี่นะ ตั้งสหีมมันนะ
เอาอันตีนแห้มันคือน้อยแท้
เนาะ
นี่มันตีนแห่
อัน
โซรถจ้ะ
บุสับบุปเจอป่ะ
โซลาบุบ่แม่นล่วง บุกบ่เกิบไปบ่จ้ะ บ่แม่นล่วงโอ้โมงก็ได้มาตักเลยนี่นะ
เนาะ เจ้าหันว่าบ่แม่นรวม
เออเอื้อยบ่แม่นล่วงแล้วก็ไม่เป็นล่วงอีก
บ่ได้
บ่ได้
พูดอะไรป่ะ อู้แมนเทหน้าเทปากบัดหนึ่ง
เอาเป็นเด้อ
มา
น้ำ
อาคุดีได้น้องอู้
เอา ต้องซื้อเกิบวะ
ไปทาง
น้ำไล่บ่
ได้ ไปเพื่อที่จะมาทางน้ำเลิกแล้วก็บอกมันเลย
ไปนี่แหละลองดูนะ
น้องอันนี้แม่อันที่คุกกี้ก็มีกระปูแดงเยอะๆนะอ๋อค่อยๆค่อยๆค่อยๆจับได้หมด
เห็นเขากวด
โอ้แม่จัน
เขากวดอยู่สิเด้อ
มันหน้าที่มันก็สิแลนต
นี่เขากวดมันก็ยังเลย
ี
อ้าวต้องลงบ่เป็นน้องนี่วะ
นะว่าแนวเดินเขา
มีเบอร์ไหนอีกตัวหนึ่ง
เอาคนว่าน้องดู
ผมไม่ได้เค้กกับพี่
บ่เบอร์โทรนี่นะ
โทรศัพท์ในเก้าละปีละ
ลองขึ้นนี่เบิ่งว่าสิได้บ่
คนบุทาลงอย่างยืดคอเลย ขนาดน้ำแรงก็ยังจำนี้ ลองเอาขึ้นนี่บ้างเนาะ
ขึ้นมาเบิ่งได้บ่
บ่เห็นมูดเห็นแมก มันเป็นตัวลุ่มมันบ่ลองดูกะ
เนาะ
ในทรงหน้าตอนนี้ ปากหน้าตะเอีย นี่ก็น้องดู ว่าแต่น้องดูทางแบง เอาขึ้นมา ตัวก็มันห้อนเดี๋ยวก็มันหู
โบแมน
บ่แม่นมีแต่ป่า
มีแต่ป่า
มาเก็บปลา บ้าน้องตัวนี้
คือบ่เห็นหอยพวก
โบแมนน้องตัวนี้ตี
น้องบางคนก็บ่กวดกันโอ้กวดดีกว่า
กวดด้วยตัวเองกวดมา
กวดไปเสียเฮามา ปลา ซองอีกก่อนซองน้อง
ปลาซิว
โบแมน
ตัวเอาแล้ว
ตัวนี้แมนว่ะ
ต้นนี้บ่ตัวดอกหักเฮาบ่มาถือซื่อ
อันบางทีก็น้ำบาด ไปพี่
แต่น้อยเดียวนะ
บ้า
ตามเป็นน้องที่อู้กับนาสาวมากวดป้างามขนาดเบิ่งทางนี้ไปนะเขี้ยว
นี่ละนี่ละมุนอยู่โอเค
งูก็ไล่ไล่ก็
อันเด้อ
งูก็ไล่ไล่
งู
เออปีงก็ไล่อีก
ไปทางเวลา
ว่าแท้ก็
ว่าแนวหักมาก
ไปทางเรือปังพี่ไหม
มันก็ได้ขึ้นแล้วมีกับยานคะแนนมีขั้ว
ปุ่นแม่จันลงแล้ว
ปิงก็จะเอาเฮาก็จะเอาเขาเจ้า
ปุ่น <laughs> ญาติกันเอาออกคือกันเอาวันนี้ เนี่ยเขาบอกคือมา
อู้มีแค่ตับตีนเขาตับตับตับ
งูมันบอก
ว่าปลอบใจตัวเอง
คันมันมีแท้
โอ้ท้องตีนเขาเอามาเมื่อเขาลืมเอาเมื่อเลยก่อน <laughs> นี่
ขึ้นพูดว่า
ขึ้นยาวๆแล้วนะ
ว่าละ
บ่ได้ก็มันฮูได้ก็
ทุกคนเมื่อน้องอู้มา
ได้ไปบ่ได้ก่อนพลาดก่อนนี้มันเป็นตะฟังก่อนคุณน่ะตะฟังเลยคุณน่ะ
มันฮู ซับลงมา ซับลงมา
หาเบิ่งเด้อ
คุณน่ะ คุณน่ะตะฟังเนาะปู้ขึ้นบ่ได้
นี่
เข้าใจนี่นะ
เออ
เอาวัดสั้นๆมึงก่อน ให้มันฮูก่อน เอาสายสลิงมาดึงเดียว <laughs> มาฟังนะ
มีบ่
อู้มีแท้ อู้โตป่ารถ โต
โอ้โอ้
เอา
โอ้
เอาเม็ด
คุบเม็ด
เอาละ
บ่ได้ล่ะ
มันอยู่สินะ
เอาไปอยู่คีบละ
เอาฮุบก่อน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 เออนี่
ตัวงูได้มีตัวงู
นี่
โอ้ยหูกระยานหูเอาตุกบพะน่ะ
โอ้ตัวงูกับตัวกบออกมาพร้อมกัน
เสียงขนาดนั้น
นี่
โอลาบ่มีอันนั้นน่ะ
อ่ะ
ได้ตัวป่ากระย่ามันนะป่าไปเอาใส่
เอาลูกมันเอามาแม่มัน
ได้กบ
ไม่ปลาหลุด
อู้ตัวปลาอู้ได้อันได้ตัวกบอีกตัวนึงซ่าสนอกปันกันปนนะ
โทนี้ปวดไปปวดมาอย่างแล้ว
มันต้องได้
ผู้ควักกันยังมีอยู่
นี่กดกะ
นี่ทุกคน
วัดเขียนเรื่อง
นี่เขาบอกแล้วว่าอยากมาผู้ใดก็บ่อยากมา
เออ ตอนนั้นอยากได้คั่ว
นี่
มืออื่นไปอีกเนาะลาเนาะ
บาคามใจมืออื่นกินเขาแล้วพาเดินเลาะเลาะมืออื่น
โอ้ค่ะ ถ้ามันคักๆแล้วไปแบบนี้
ไป ป้อมึงฝนมาพุ่น พายุมาพุ่น
ยานมาได้กบที่
ทุกคน
โตคนจะห่อเราบ่ได้คั่วกะยา
จับไปอีกก่อน
ไปขึ้นได้ด้วยนาง
เข้มๆเลยไม่มักมีไล่แม่
อ๋อย่ามันมาทางเครื่องเด้
มีกบมันน่ะ
บ่มีอันมีควักนะ อู้ ลืมเอาสวิงมาเว้ย
พวกวะ มันไปอยู่กลางน้ำ
นี่นะทุกคน
เอานะไปวิ่งนะเขาเอาได้นะ
อู้สตุน
นี่แหละกบน่ะ มันเป็นสกบเลยนะ ลงโทษเอาเนี่ยครับ
นี่
ผ่านมามันได้ผ่านมามันได้
คือตัวต้องรอด
ก็อดีตหาพดินป้าบอกแม่มันขึ้นมาอยู่แต่ฟังค่ะเฮานะ
มึงดูตัวเด้อเนี่ย โอ้ย
โอ้ลายเนาะ
โอ้
ฮบฮบฮบ
ครบ
ฮุบได้
โอ้
ฮุบกันเดี๋ยว
โห
ซอกกำเอาซอกกำเอา
มันจะสิได้
เฮ้ย
กำตัวเดียวได้
นี่
เอา
ก็ฟ้าอย่างไรส่งซ่องตัว
นี่ตัวหนึ่ง
สามโตนี่แล้วเห็นกบน่ะ
นี่ตัวหนึ่งนะ
ฟ้าเพจะจับ
เห็นซอง
เห็นซ่องว่ะ
อ้าว
เบิ่งดู
ได้ละ
ฟ้าด้วยเอาของเพื่อนของมันก่อนเด้อ แล้วยังบางเทื่อยังตัวหนึ่ง เกือบตายไปเห็นตัวนี้
อ่ะ นี่ อีแม่ก็ได้นี่อู้
นี่
ได้ตัวกบเมื่อป้นแล้วนี่อู้ป่าไล่เถอะ
เห็นอะไร ไปซ่องตัว
ป่าอีแม่ยกขึ้นมึงดู
ปลาอันนี้ไป
บีบมาบีบแค่มันก่อน
แม่ยกขึ้น
หักแค่มันก็ค่อยยก
เดียวตัวใหญ่ได้เออใดนี่
ได้ยกขึ้นดูโอ้ หุ่นน่ะ
ตัวใหญ่ก็เดียวมาสมบูรณ์
โอ้ได้3ตัวคุณ
พี่เอาของนอกบางเทื่อ
นี่
บ่ได้ลูก
อยู่ลี
อู้ได้ป่าบ่
บ่ได้ลูกเลยก็ย่า
ป้าออกโซคาดมาดักตา
นี่
ไม่ละ
ว้า
ส่ง
สองขาด
ออกโซคาด
โอ้นั่นเนาะบ่มีอัน
มีควกแต่บ่เสียใจ
ควักแต่ว่าได้อันนี้
บ่เสียใจ อยู่นี่ก็ได้กดเลี้ยงนี่ก็ได้ แต่เทื่อละตัวสองตัวนี่
ทุกคนบ่เสียเที่ยวละนี่ฟังความน้องอู้นะ เอากระแทกไอ้พูดกะยักเมื่อสิไปซอกน้อง
พูดแล้วนะพูดแล้วนะ
เป็นตัวหัวซื่อๆมันย่นหญ้าเนี่ย
นี่
ที่ไปเครื่องกลางใช่ไหม
นางทำเรียบด้านนี้ลูก
เดี๋ยวด้านนี้มา เอาคู่ก่อนเด้อ
ด้านนี้ก็ ขึ้นมาเอ๊ะไปถึงนี่ ตัวลง
เอา ตก
ตัวก็ลงแล้วกันตัวไปไล่ลงมาโดดเอว
โอ้
ตัวก็ลงแล้วกันตัวลงป่าบ่ได้เลย
เจ้าไปเลยนี่ที่หนึ่งมาได้
บ่ได้ย่านก่อน เอาบ่ได้สำเร็จบัดนี้นะ ก็ไม่ทอนบักเยอะ
ไม่ตัวใหญ่
ตะงูฟงเลยเมื่อกี้
โดนสะกบแน่
ได้ว่ะ
ฮะ
ขึ้นได้ดีก็ได้กง โอ้ไม้ก็ดูนี่
เขาว่าผมบ่ได้อะไรเบิ่งจากไมค์
บาทนี่คือสิบ่ได้
โอ้ยพี่ล่ามันขาอยู่พี่
เอาไปนี่ เอาอยู่แต่ฟังนี่ก็พอละ พูดแม่นดา อ้าวเอา
ขึ้นบ่ได้
จากเมนเป็นแนวเนาะวันนี้นะ
ขึ้นนี่บ่ได้
ตะงูหามกินเหยียบห้างมัน ไม่ได้แล้วบัดนี้
บ่ได้
เนี่ยว่าปีนไปปีนมาอยู่
ตัวควกมันกลายเป็นกบหมดละ กบ
ไปเอ็ด
ไป
ลงนี่ไปหุ่น
ข้าวจุ่ม
ไป
โอ้โหมาเสียบปากกาพอดี
ป้าฝนกำลังมาทุกคนพุ่นเบิ่ง พุ่น งัวกำลังกินหญ้าอยู่
เพื่อมันก็บุกกลางไม่ได้เนาะ มันทำดี ตื่นตะลุก
อีแม่กับเอลากำลังเอาอยู่นะ
คือมันขาผมเลย เหยียบเอาห้างซะแล้ว ห่อคนปุ๊บ ตุบหล่นปีนไปนะ แล้วมันตกอย่างค่ะก็มาเนี่ย
<laughs>
ทิมเป๊ะ ความเป็น ความเป็นมันตัวเงี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวก็เป็นกบเป็นเคียโอ้ขึ้นมาได้แล้วพลานี่มันตั้งหัวอยู่หันตะงูบ่เอามันอีเด้อ
ไปบ่ไป
สิเด้อ
นะเครื่องอาจารย์
พบอีกสะบ่นี่
อู้ได้อีละเห็นละ
พี่โก้ป่ะ
เห็นอันห้างงู
โอ้ย
ตาย
ได้บ่
แม่น ตัวปลา
โอ้ป่า
ตัวเนื้อเลยตัวเนื้อปลาซิวอันนี้จนเป็นตะปู
เออ อู้ตัวควักก็มีก่อ ป้าได้ป่า
คือว่าได้ขี้ต้มแถวลงรูหมดติเนาะ
เอออู้ลงรุมในป่าเนาะลงรุมเนาะ
อะตัวงูกัดเหรอวะ
บ่ตี
งูป่างูดิ
ตูจับมันบ่เบื่อได้มันบ่
เลือดออกแม่นว่ะ
หมดละ
เป็นอันเดอร์ตี้งูอันนี้
เป็นเด้อ
เป็น ก็ไม่พูดเดี๋ยววิเคราะห์ไว้ว่าบ่เป็นเด้อ
คิดว่า หมด ตัวเหนียวเอาให้แม่ตัวควักกบหน่อยนี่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  นี่
ต้องแม่นงูแล้วนะ
นี่ ไป
เจ็บบ่
ป้าฝนเริ่มตกละ
เอาขึ้นทางนั้นไปนี่เอา
แซ่บ
เจ็บคืออันซักยาแล้วทอดเค็มออกมา
ไปไปไปต่อ
ป่าตัวนั้น
<laughs> มีแต่สัตว์เด็ด
แล้วมากินมันที่ละมาพุทธเนี่ยมาดอนบ้านดอนย่างนะ
ไป โอ้ ค่ำมาได้นี่นะ5 โมงอ่ะบ่นี่5 โมงปลายอันนี้ ยามนี้เริ่มค่ำไวอะเนาะ
งานข้าจ้างเฮ็ดเวียกมันทำไว้ หนาวนี่ยามน้ำข้ามเนาะจังเนาะ
แจ้งไว้
ยามหนาวฮะ
อย่างพระเจ้าเฮ็ดเวียกอะไรอย่างถาม
โอ้ตรงนี้เนี่ย
คันเป็นงูซิ่งงูเลยเนาะเอาไปเผากินซะ ได้อะไร
ซองตัว
ว่าตัว
ว้าจะงู
ลองตัวไม่งูเลย
ว้างูป่า น่ากลัว
เอาไปได้ทุก
นี่
ปลาตัวเดียว เอาเลยปลาตัวนั้นนะคะ ปลากระตัวนั้น
พวกตัว
เดี๋ยวเท่านี้เนอะ นี่
พวกปลาข้าวนั่นอีน้ำมันเนี่ย
ก็ดังตื่นๆนี่ตั้งเดลา
ก็ตื่นสิเด้อนี่ ก็จะก็ไปตั้งนี่ไปหันน่ะโอ้ยน้ำมึง
ยังพี่ไปไปนี่ล่ะ
กลางสิโดดลงคืน
ม่วนเข้าแล้วผมปวดใจ มันนี่ไปเลาะอีกลองมือไปได้เลย ทำแล้วนี่เอ้า
คำมาดิ
ฮะ
ฮะแมงดาว่ะอะ
เอาตีนออกบ่ออกก็ได้เนาะ
เดี๋ยวจะไปเอาอ่ะ
โอ้ตัวคู่ออกลาย
ร้ายอยู่นี่
โอ้น่ะ โอ้ ต้นขึ้นมาเอาอ้อมมา
อย่าเอาไม้ออก
โอ้ละตัวนั่นน่ะ
โดน จากโตเลยก็ยานเป็นงูหมด โอ้
ว้ามอยู่น้ำตื้น บ่มีพวกวงอื่น
คุณ นี่ได้เขียดน้อย
พุ่งมันลงพุ่งมันลงเอา
ป้า
จะมีอันนี้ก็ได้
รถแมง แมงอันนั้นก็เอา
ก็ไปเลยเนาะ
ป้า ควักน้อย โอ้น่ะป้านี่
แมงดาน้อย
แมงดาน้อย แมงอันนี้ก็เอา
คนลบอีกกันบอกควงนะ
เอาอีกเพราะมัน
เดี๋ยวดึงไม้นี่ออกเถอะ
เดือดเต็มอยู่พี่
เดี๋ยวแถวนี้ก็แถววิ่งมาเนาะมองนี้เนาะ นี่
มันอยู่แต่นี่นะ
อ๋อ
แมงดาก็มี
เมียกำลังซ้อนเอาควักทุกคน
ตั้งมา
ลืมคู่เป็นเดอะมักลืมคู่ก็
น้ำบดอันนี้มันบดเรื่องเขาไม่กระวิ่งไม่ได้เนาะ
ได้บ่
ได้น้อยกว่าเมื่อกี้นี่กว่าเมื่อกี้
น้อย
โอ้บุเสียเที่ยวอยู่เนาะ
นางคำเอาตัวนั้นออกไหมนางคำ ขวดนี้ลงหันเนี่ย
มาแล้วคุณ
นะคะอันนี้
ดิ้นเวลา
ว้าฝุ่นฝนมา
ดูมันเข่งนะ
ฤดูฝนมาแล้วคุณอู้
ไปทางเดินเข้ามา เข้ามาเข้าไปทางเดิน
มานี่นะลงนี่ เอ๊ะเขาดูเอาให้มันลงให้
อ่ะคนก็ลงมาไหมลงมาพี่อีก เออเดียวจะให้
ได้บ่
ได้
อู้ ไหนก็
อะไรอยู่บ่งูอยู่เส้นนั้นพวกอยู่เส้นนี้
ที่เดืองู
นี่งู
นี่
น้อย
งูก็เยอะขวกก็เยอะ เครียดก็มี ไปคนไปคนจะมานี่
ลงไปเลยบักลาคำแพง
ที่นี่แม่นมือบุเดงนะกัดมือกูนี่
กบน้อยอันนี้นะ
อันนี้ก็ขวกอันเครียดเรื่องเนาะ
ว่าเคลื่อนเรื่อง
ควงอันนี้เอาไข่ควงหน้าตาจำปาหน่อยนึง
เมนแหละ มันแข็ง
ควงหน้าตาจำปาอู้ล่าอยู่แต่ว่ามันเป็นอะไรวะ
มันตัวน้อย มันมีโอกาสที่ง่ายมันอยู่แคมบาน
เออ
มันกินน้ำกรด
เอาไปนี่เด้อ
เอาลงนี่ไปพุ่น
พุ่นคืนพุ่นเนาะ
ไป
เอากบไปนี่นะ
กบพอละอันนี้นะกบอีก3ตัว
โอ้ <laughs> คิดว่าเอาลำโตดิ เอ้ยงัวมันเข้าไปอยู่พุ่นว่าละได้บัดนี้ฝนตกมาพุ่น พุ่นทุกคนฝนตกมาแม่จันกับ อันเอลายังกวดอยู่ป้างามขนาดบรรยากาศนะ โอ้
เพื่อลูกสองคน <laughs> สามคน เป็นเฟซเพื่อลูกสองคน ไอ้ดำน่ะ
เมื่อยต้องได้สระหัวไอ้นี่
ข้าวห้อมนั้นไปบอกเขาบริการจะเพื่อนมัน ขึ้นมา
พูดนะลืมกับเบิ้งค่ะชอบมาไป
พอมันนกกบข้าวคอนมันนะถ้าว่าบ่ได้ไปจากบ้าน
โอ้
ฮะ
เตะตัวป่าจิ้น
ว่างู
อะไรไข่ย้อยคันมาฝนตกเลย ใจหนึ่ง
โอ้ป่านี่
กบตี้หัน
เอากบเลยเนาะที่ไปกวดโรลี
ขึ้น
เอ๊ะเธอได้ดูตะกบกระดก
เออได้แต่ปลา
กระดกเนาะ
ได้แต่ปลา
ตะงูก็เยอะ
อู้ตัวงูอีก
โมดก็เยอะ ไปแล้วไปได้กินปลากูหมดได้ ไปพ่อ
ออกเลย
ลงน้ำ
ยังไม่อยากลงอีกได้ฮะเอายังไปมุกยันอยู่เอาไปลงแล้ว
ได้
ในป่า
เดี๋ยวจำเด้อมือนี้
จำทางยิบมีกุ้งอีก
ได้กุ้งเออยามแรงก็สิมีกุ้งเนาะ
กุ้งน้ำลาย
อู้กุ้ง
ลายไปเสร็จได้2ตัว
ได้ตัวหนึ่งก็เป็นซ้ำ
ตัวเก้านะทิมไปทิมมาอย่างนี้จับได้
เปียกเวลาฝนตก
น้ำฝนกับน้ำเหือทอเดียวนะ
จากแม่น้องเพิ่นบอกมาบ่บอกบ่ฮู้อันนี้เป็นน้องเก้าที่ตอนนั้นอู้มากับนาสาวปี ตอนนั้นอู้ได้ไล่ได้มื้อนั้นนะ แต่บ่ได้กบมื้อนั้นน่าจะควกมื้อนั้นนะ
มันนี่มัน
ปลาก็บ่ได้ เออ
ตามตัว
โอ้มันสิทันเยอะไวปานนี้
เอาให้เราคิดเจ็บ
น้องแม่ตู้นั่นก็มีจะดูเนาะไอ้จันน้องอันน้องที่จันน้อง
น้องจุงเน่
โอ้ <laughs>
มันเป็น
โอ้โหกองจับได้ปะ
เนาะแค่มาบอกเขานี่มันไม่ลงมั่งบอก นี่นะไอ้จันกดเอาขึ้น กดที่นี่ก่อน
ไปตัวยุทธเทิงเนอะ
เออ
เอากดอย่างนี้ก่อนเอามันได้นะ
มันได้
เออไอ้สั้นเลยผู้นึงยุทธเทิงไอ้สั้น
โอ๊ย โต
เวลามันตูนเด้อ
มันก็บ้านี่แหละ โอ๊ย
มันโจนนะจูตะฟังกันแท้ได้นะ
อยู่แต่ฟังนี่ระว่ามันอันตรายนะ อ้าว ต้องงูน้อยกับบักไล่เนาะ
อืม
มึงด่าเกี้ยวตีนยังไข่เลยก็
แต่
ไอ้ บุเป็นอยู่แต่ฟังนะเบื้องต่ำเบื้องสูง
ลายก่อนหมู่
มาเราเก็บเอาก่อน
มันเคลื่อนกัน
เนาะ ไปพุ่นเนาะไปนี่เนาะไป
ไปพุ่นแล้วซับเข้าฟุ้มไอ้ตัวนั้นอาจารย์
เอาเขียดหน่อย เอา
ไปกลางเครื่องเลยคือมึงเข้าไป
นี่ ไป
บ่ท่วมก็ได้บ่ท่วมก็ได้
เอากบเลยอ่ะ
เอากบเลยมาไว้มันมืดแล้วบ่จักกบก็ได้โอ้ฝนแหงเข้าแหงเข้าทุกคนเอ้ยฝน
พยานคนน่ะล่ะ
แม่ ยาน
เพราะว่าอยู่ลุ่มนี่อัน
แดดก็ยังบ่ยานละฝนแห้งบ่ยาน เปียกละ
อยู่ลุ่มนี่เปียกละ
ให้เบิ่งหน้าน้องอู
ทุ่มเทเต็มที่แล้วมื้ออื่นยังสิได้ห่อข้าวขึ้นมาไหม
น้ำเลิกเด้อจ้ะเลยเจ้าบ่ต้องเอาวิ่งไปวิ่งบ่ได้ เอาด่างไปอยู่เลิกนี่มันพวกนี่
จ้าเป็นตัวปลาซิวตัวนั้นคนเก่ง
เต้นข้ามจากพี่มาพี่ได้
มันที่เดียว ใช่ไหมกูเห็น
ขึ้นนี่บ่
เออสปูมนี่มึงได้แมงดาหั่นน่ะ
โอ้ตุกกบเดี๋ยวอยู่หันนี่ตุกกบต้องตัว
แมงดาอีกตัวนึง เอามากบ
เขาคุมได้คุมว่าเบิ่งดูคำ
คำว่ามีกบมัน
ตัวปลาไล่ให้ไล่วะ
เออให้แต่ป่า โอ้นี่
ป้ามาเห่ามันแค่หาลางก่อน
ตัวปลา
โอ้ไก่พุ่นตัวนึงป่าน่ะ
ปลาซิวตัวแบบนี้
เอานี่ ปลาไล่เถอะวะ นี่
ไล่แต่ยืนแถวนี้ก่อน
แม่น
โอ้ตัว หาไอ้จำยิงคนละ
ปลาซิวอันนี้ว่าที่เขาเจ้ากินอันดิบเต้นน่ะเนาะ
โตว่าเฮ็ดจำ
ฮะ เฮานี่นะไอ้จำ เฮาว่าเฮานี่นะไอ้จำคนนะ ท่านพอมันบ่ได้กบ กบมันจะถึงทุกที่
กบมันลอยก็
ไป
แม่ตัวควงอยู่นะบักงาม
ฟ้าฝนตกเขาฝนตกเขาแล้วทุกคนเอ้ยฝน โอ้ ฝนตก เออ
เอาเนี่ยเด้อ
เอาไปแนวนี้แหละ แล้วก็ออกไปมองหาได้กบมันออก
กองอูกับเปียกน้ำเลยเนาะ
ไปนี่เนาะไปนี่เนาะไปซื้อเนาะ
เปียกไปหมดเลยแม่จันก็ได้
ลุย ไปมองมันได้กบต้องโต
ทุกคนหลังจากที่ไปซ่อนอยู่หนองตัวนั้นมาอันนี้ก็มาดอนที่อูกับแม่เคยมาเก็บหอยเนาะแต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาเจ้าไถให้ไถนาหมดแล้วนี่ ไถให้ไถนาหมดแล้วคน ผูเนาะนะ ให้ไถนามา ตอนนี้อูกับแม่กับเอลาก็กำลังสิพากันย่างกลับเนาะ สิพากันย่างกลับเดี๋ยวไปเจอกันอยู่เฮือนเนาะว่าได้ค่ะ น้อยได้หลายปานเด้อเนาะทุกคน นี่
ลองค่ะ
โอ้โห ได้เท่านี้
อันอีล่าเอาสามมา
ได้กบ 3 โต
ล้างกัน
30อ่ะ กบ30ได้กบ3โตแล้วก็ได้ป่ามาอยู่มาเนี่ยอ่ะแม่
มันยุ่งมันยากก็ตัวนี้จะได้ไร
เอามาอีกตัวนึงไหมลูก
เอล่ากับเซอร์นั่นดิ
โอ้แม่ตูนเด้อโอ้คือว่าตัวปิงบ่เบิ่งเฮากลุ่มหาคามัน
อัน ตัวกบนี่อันซ่องตัวเลยเฮ็ดซิ
อืม
อันเอาสามมาลูกเอาสามมา
ตัวนี้
นี่เซอร์คู่เอล่า
ลาเอาตัวกบเอาตัวเยอะตัวซ่องตัวน้อยซ่องตัวนี้บานแล้วเอาตัวนี้เด้อ
เต้าได้ก็ได้ อาตได้ก็ได้บ่ว่าอันเด้อ
แมงดาเอล่า
เอาอันนี้อีกก่อ อันเบิ่ง
ห้อยนี่บ่เอา
ค่อยเบาอ่ะ
เจ้าแมงดาน้อยนี่นี่
มีการแบ่งพูดกัน
บ่ เฮาบ่เอาล่านะนาง
เออเอาพอกินแล้วย่าไปพอ
พอละเฮ้ยล่านั่นน่ะ
เอล่า ไป
คือบ่เฮอลาย
บ่เฮ้ยล่าเอาไปกินรถกันสองคนพอแล้ว
เอาแล้วนะ ไป
ล้างก่อนเฮอก็ได้
นี่ล้างนี่เอามาเลย ห้อยบ่เอาอ่ะ บ่เอาเขาก็ต้มแกงใช่ไหม
เอาเด้อ
บ่เอาเขาก็เฮ็ดเอาะเสื้อดำกันกินแล้วก็แล้วจบข้าว
ไปครอบเจอมื้ออื่นไปอีเนาะ
เออ เออ
ใส่ไปท่ามันก่อนนะ
ห้ามคักแน่เด้อน้องสาวหั่น
มื้อไปแก้โตเมื่ออีก แม่บ่ไม่ปลูกกะโลแล้วเราว่ายังอ่ะแม่
บ่ฮู้แล้ว
เริ่มมืดละโอน
สู้กับไปนำกัน
บ่แต่มือสวยพุ่นนะ
บ่ได้เนาะมา
ย่างเด้
อย่าง
เออยังเนาะ
นี่ฮะกันย่างอันนั้นเป็นอันนั้นอยู่
มื้ออื่นพุ่นละจังค่อยสิแล้วหมดโอ๊ยมื้ออื่นก็บ่แล้วหมดดอกมื้อฮือ
อย่างกันเปื้อนเด้ยังทันได้อยู่เด้
เมื่อยเด้
เออ
มือนึง3แก๊สก็ตะแห้งพุ่น
อู้มือ
ผสมปูนอีก
อืม
ติดอันนี้ค่ะต้องละเอียดเคาะเคาะเคาะนะฮะบ่เข้าเหลี่ยมเข้าหื้อก็บ่ได้
อืม
เมื่อกันเด้อ
เออขอบเจอเด้อ
เจอมื้ออื่นเนาะเจอกันเนาะ
เออ จ้า
ขอบใจโอเค
นี่ ปุ๊บ ได้วันนี้ปะดาวเอ้ย
ตุ้นไปจะว่าเนี่ยเด้อบัดเฮาไปมันบอกมองบ่ฮู้จะมันบอกมองจักมองเด้อ
ไปค่ะ
มันไปทางเลย
ไม่รู้เลย ซึ่งคลิปนี้กะสิลาทุกคนไปก่อนนะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เด้อ